สร้างภาพการ์ตูนน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ด้วย fotor.com สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปสร้างภาพการ์ตูนนะครับ น่ารักน่ารักนะครับ แบบนี้ครับ ใช้รูปภาพ ที่เรามีนะครับ แล้วก็ให้ fotor.com นะครับ สร้างเป็นภาพให้ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่ม สร้างภาพการ์ตูนกันเลยครับ เราเปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ค้นหานะครับ แล้วก็ พิมพ์ fotor.com นะครับ นี่นะครับ fotor.com นะครับ จากนั้นก็ enter เข้าไปครับ เข้ามาแล้วนะครับ เราก็ ไป ลงชื่อ เข้าใช้งานนะครับ ดำเนินการนะครับ เราก็เลือก Gmail นะครับแล้วก็ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียน อันนี้เราก็ลงทะเบียน student or teacher นะครับ คลิก next ครับ แล้วก็ other ก็ได้กันนะครับ อื่นๆครับ อันนี้ก็ ขอถามว่าเราใช้ สร้างนะครับ เรา create เท่าไหร่นะครับ นี่สัปดาห์ละ1ครั้งตรงนี้ครับ เราก็ตอบไปเลยนะครับ เอาสัปดาห์ละ1ครั้งแล้วกันนะครับ ประมาณนะครับ แล้วก็ดันครับ จากนั้นครับเรามาที่ตัวนี้ครับ mini figure นี่ครับ ตัวนี้ครับ คลิกครับ แล้ว เรามาที่แถบ สีฟ้านี่นะครับ Upload Image ครับ เราจะไปเลือกเอารูปภาพที่เราจะ Create นะครับ คลิกนะครับ เราก็มาเลือกรูปภาพนะครับที่เราจะใช้นะครับ เราเตรียมรูปภาพไว้แล้วนะครับ เอารูปนี้แล้วกันนะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ Open เข้ามาครับ นี่ครับ ได้รูปภาพแล้วนะครับ จากนั้นครับเรามาที่ Mini Figure ตัวนี้ครับ เป็นรูปการ์ตูนนี้ครับ คลิกครับ แล้วเราก็รอนะครับสักครู่นะครับให้ fotor.com นะครับให้ fotor เนี่ยนะครับ create นะครับ fotor.com หรือ fotor Go Art นะครับ create รูปให้เรานะครับ เราก็รอนะครับตอนนี้ได้ 50% นะครับ ได้แล้วครับ นี่ครับ ก็จะเป็นรูป การ์ตูนนะครับแบบนี้ครับ เราก็สังเกตนะครับจะมีลายน้ำตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเวลาเราจะไปใช้งานเราก็ลบลายน้ำตัวนี้ออกนะครับ เราได้แล้วครับมาที่ดาวน์โหลดนะครับ คลิกดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ ดาวน์โหลด Preview นะครับดาวน์โหลด Preview ตรงนี้เลย ตรงนี้ เป็นดาวน์โหลด แบบ HD นะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ เราจะใช้แบบฟรีก็ดาวน์โหลด Preview ตรงนี้นะครับคลิกดาวน์โหลดครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดรูปภาพได้แล้วนะครับ จะมีลายน้ำเลยนะครับนี่ภาพที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะครับด้วย fotor.com นะครับ จะมีลายน้ำตรงนี้ครับ เราจะลบลายน้ำตัวนี้ออกนะครับเพื่อนำไปใช้งานนะครับ เราไปเปิด Google ขึ้นมาครับ แล้วก็ไปค้นหาด้วยคำว่า remove watermark ครับตรงนี้นะครับ คลิกครับ remove watermark นะครับจะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ สมมติว่าเราใช้ตัวแรกนี้เลยครับ คลิกเข้าไปครับ แล้วเราก็มาที่ Upload Image นะครับ Upload Image เลือกภาพนะครับที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะครับที่มีลายน้ำครับ Open นี่ครับ ตรงนี้มีลายน้ำนะครับฝั่งนี้คือ เราจะสร้างเราจะลบออกนะครับไม่ให้มีลายน้ำนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ดาวน์โหลดตัวนี้ครับ ดาวน์โหลดครับ คลิกครับ นี่ครับไม่มีลายน้ำแล้วนะครับ โอเคครับนี่คือวิธีการ สร้างภาพนะครับ สร้างภาพด้วย fotor AI นะครับหรือ fotor.com นะครับ fotor Go Art ก็ได้นะครับ ด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับเอาไว้พบกันใหม่ ในคลิป ต่อไป สวัสดีครับ